สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MedCMU เล่าสู่กันฟังครับ อันดับแรกก็ต้องน้อมเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับ เนื่องด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จสู่สวรรคาลัยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา พระองค์ได้ทรงมีพระกรณียกิจที่เชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์จำนวนหลายครั้งมากนะครับ คณะแพทย์ก็ได้ออกคลิปที่เป็นการรำลึกถึงสิ่งที่พระองค์ได้มีพระมหากรุณาธิคุณกับพวกเรานะครับในคณะแพทยศาสตร์ ทั้งนี้เนื่องจากท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับ ทางจังหวัดเชียงใหม่เองเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับก็ได้มีกิจกรรม นะครับในการถวายสักการะแล้วก็ถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ทางคณบดีคณะแพทยศาสตร์เองก็ได้มีโอกาสนะครับไปร่วมพิธีกรรมนี้ นอกจากนี้ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองนะครับก็ได้มีจัด กิจกรรมนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับคือกิจกรรมทำบุญตักบาตรเจ็ดวันติดกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ทางคณะแพทยศาสตร์เองก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมในพิธีการทำบุญตักบาตรนี้นะครับ สิบห้า ตุลาเราได้มีพิธีการทำบุญครั้งใหญ่ของคณะแพทยศาสตร์นะครับเพราะว่าการทำบุญครั้งนี้เนี่ย เป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลครับซึ่งปีนี้เนี่ยเรารวบรวมแล้วในปีที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายครับในคณะแพทยศาสตร์ของเราก็ได้รับความเมตตานะครับจากพระราชวชิรคุณนะหลวงพ่อทองแดงวรปัญโยที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนนะครับท่านก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีครับในเดือนที่ผ่านมาเรามีกิจกรรมเซ็นสัญญาและ เอ็ม โอ ยู บันทึกความเข้าใจอยู่หลายรายการครับอย่างเช่นวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับทีมบริหารคณะแพทยศาสตร์ได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นครับไปที่นครโอซาก้าได้มีโอกาสพบกับท่านกงสุลใหญ่นะครับจากสถานกงสุลไทยณนครโอซาก้าตอนแรกไปเข้าพบก็เพื่อหารือนะครับการยกระดับความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์และพัฒนาต่อยอดความร่วมมือด้านนวัตกรรมกับการแพทย์ขององค์กรในญี่ปุ่นครับนะครับนอกจากท่านกงสุลใหญ่ได้ประสานงานให้เราแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสสำคัญที่พวกเราได้ไปลงนามบันทึกความร่วมมือนะครับระหว่างคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับ Nakanoshima Cross Organization of Future Medicine นับเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรกครับที่มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์กรที่เกี่ยวกับนวัตกรรมของญี่ปุ่นในครั้งนี้ครับ วันที่ เจ็ด ตุลาคมเรามีพิธีการลงนามความร่วมมือนะครับกับองค์กรในประเทศไทยครับคือบริษัท Instech Metrological Center จำกัด ก็จะมาช่วยเราในการถ่ายทอดความรู้ครับให้บุคลากรที่เป็นกลุ่มช่างที่ดูแลเครื่องมือแพทย์ของเราสามารถที่จะตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือที่เรามีในหลายๆรายการได้เป็นการประหยัดเวลานะครับในการที่ต้องรอคอยเครื่องมือในการส่งเข้าไปปรับจูนหรือไปส่งเข้าไปตรวจสอบในบริษัทข้างนอกนอกจากนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับผู้บริหารคณะแพทย์ก็ได้มีโอกาสไปเยือนนะครับหวนโจว Medical University ครับ งานประชุมที่เรียกว่าชิโนไทย Biopharmaceutical Industry Alliance ครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือครับ ในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราได้มีโอกาสแถลงข่าวครับ เพราะว่าเรามีการปรับปรุง หอผู้ป่วยครั้งใหญ่ครับ เป็นหอผู้ป่วยวิกฤตนะครับ สองหอผู้ป่วยด้วยกัน หอผู้ป่วยแรกก็เป็นหอผู้ป่วยหนักโรคหัวใจและหลอดเลือดครับ ที่เราเรียกว่า ซี ซี ยู ครับ ดูแลผู้ป่วยที่เป็นเรื่องหัวใจล้มเหลว หัวใจขาดเลือด อีกหอผู้ป่วยหนึ่งคือหอผู้ป่วยวิกฤตโรคหลอดเลือดสมองและโรคระบบประสาท ที่เราเรียกว่า Stroke Unit นะครับ เพื่อให้มีความทันสมัยนะครับ ทัดเทียมกับเทคโนโลยีของระดับสากล วันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้ต่อยอดของกระบวนการรับรองมาตรฐานที่เรียกว่า ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เนี่ยปีที่แล้วนะครับ เราได้รับการรับรองกระบวนการที่เราเรียกว่ากระบวนการของผู้ป่วยนอกนะครับ ครั้งนี้เราขยายพื้นที่ในการขอรับรองนะครับ เป็นทั้งสองส่วนทั้งคนไข้ในและคนไข้นอกครับ วันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเช่นกันนะครับ ได้เดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นครับ เพราะโดยปกตินะครับ เราจะมีการประชุมเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สาม สถาบันคณะแพทย์ที่อยู่ในภูมิภาคครับ ซึ่งครั้งนี้คณบดีทั้ง สาม คณะก็ได้มีโอกาสพบปะกัน แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เดือนที่ผ่านมาเรามีการระดมทุนสำคัญ เรียกว่ากองทุนหมอเจ้าฟ้า ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมีกิจกรรมสำคัญที่เราได้ดำเนินการไปก็คือการแข่งขันเปตองครับ การแข่งขันเปตองมหากุศลกองทุนหมอเจ้าฟ้าครั้งที่ สามสิบหก ปี หกแปด ซึ่งชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิราชราชนครินทร์ ถือว่าเป็นเวทีที่นักเปตองทั่วประเทศให้ความสนใจมากๆครับ ก็ขออนุโมทนากับทีมที่มาแข่งขันทุกท่านนะครับ เพื่อนำรายได้สมทบทุนกองทุนหมอเจ้าฟ้าในครั้งนี้ครับ นอกจากนี้เรายังมีพิธีเทิดพระเกียรตินะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องจากว่าในวันดังกล่าวเนี่ยเราถือว่าเป็นวันพยาบาลแห่งชาติ เป็นการระลึกถึงคุณงามความดีนะครับของพยาบาลรวมถึงเป็นวันที่ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแห่งการพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้รับการบริจาคนะครับเรียกว่ารถบริจาคโลหิตนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยการบริจาคโลหิตของเราเราต้องใช้รถตู้และรถกระบะของเราเนี่ยขนของขึ้นรถตู้รถกระบะแล้วก็เดินทางไปรับบริจาคโลหิตตามที่ต่างๆ ครั้งนี้ก็ได้รับความกรุณาอย่างยิ่งนะครับ กับ สโมสรโรตารี่เชียงใหม่ถิ่นไทยงาม สโมสรโรตารี่ สามสามหกศูนย์ สโมสรโรตารี่ช้างเผือกเชียงใหม่ โรตารี่เชียงใหม่ใต้ โรตารี่เชียงใหม่อินเตอร์เนชั่นแนล โรตารี่พะเยา โรตารี่เชียงใหม่สันทราย โรตารี่เชียงใหม่ดอยสุเทพ โรตารี่แม่สาย และโรตารี่จากต่างประเทศครับ คือภาค สามห้าศูนย์หนึ่ง ประเทศไต้หวัน นะครับ ท่านก็ได้รวบรวมทุนทรัพย์นะครับในการซื้อรถให้เรา การเดินทางไปคราวหน้าเราก็ไม่ต้องยกของขึ้นลงละ เรามีรถตู้อย่างนี้อยู่แล้วเพื่อการบริจาคโลหิตโดยเฉพาะ ยี่สิบแปด ตุลา สองพันหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวัน คล้ายวันสถาปนาคณะแพทยศาสตร์นะครับซึ่งเป็นประจำทุกปีเนี่ยเราก็จะมีพิธีเฉลิมฉลองนะครับแล้วก็เชิดชูเกียรติทั้งบุคลากรและก็หน่วยงานสำคัญสำคัญมีการมอบโล่ให้แก่ผู้มีอุปการะคุณมีพิธีการในการมอบโล่รางวัลชูเชิดชูเกียรติบุคลากรดีเด่นโล่รางวัลให้กับหน่วยงานที่ได้รับรางวัล MED CMU Award สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมด เจ็ด หน่วยงานมอบโล่รางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลช้างทองคำของมหาวิทยาลัยเมื่อปี หกแปด แล้วก็มอบรางวัลอาจารย์นักวิจัยยอดเยี่ยมนักวิจัยนวัตกรรมดีเด่นรวมถึงรางวัลคนสวนดอกรักคุณภาพด้วยนะครับ ในรอบเดือนที่ผ่านมามีผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงานในคณะคณะศึกษาดูงานเกี่ยวกับทรัพยากรมนุษย์หรือเรียกว่า เอช อาร์ นะครับมาจากจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำประมาณสัก ยี่สิบสอง บริษัทวันที่ เจ็ด ตุลานะครับมีผู้บริหารจากโรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คเชียงรายนะครับเข้ามาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการพัฒนาระบบผู้ป่วยที่เรียกว่าดูแลผู้ป่วยด้วยมิติจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าชานะครับเพราะที่นี่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และโรงพยาบาลมหาราช เป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรกและแห่งเดียวณปัจจุบันที่ได้รับการรับรองกระบวนการชา สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมามี ประธานกรรมการนะครับแล้วก็ผู้จัดการใหญ่ของสหกรณ์บริการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็คณะนะครับมาศึกษาดูงานนะครับการบริหารจัดการและการควบคุมคุณภาพการควบคุมต้นทุนแล้วก็การใช้วัสดุเคมีต่างๆรวมถึงการคัดแยกและก็การซักฟอกนะครับที่หน่วยงานผ้างานบริการกลางมหาราชนครเชียงใหม่ หก ตุลาคมเราต้อนรับ Vice President จาก Ophthalmologic Foundation นะครับแล้วก็ผู้ดูแล David and Molly Piot Foundation จากอเมริกาเดินทางมาพบทีมงานจากภาควิชาจักษุวิทยาเพื่อเตรียมความพร้อมในการ ทำให้ทางนี้เป็นศูนย์สอบศูนย์สอบของหมอนะครับเรียกว่าศูนย์สอบ โอ เอฟ Examination นะครับเราทำการต้อนรับนะครับผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันและก็มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศสหราชอาณาจักรนะครับก็เดินทางมาพร้อมกับทีมของ Social Science from Soglo Malaria Research Unit จากที่ทำงานอยู่ในจังหวัดตากประเทศไทยเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่อง climate change and mental health สิบเจ็ด ตุลานะครับมีผู้บริหารจากกระทรวงสาธารณสุขประเทศลาวรวมถึงผู้แทนจาก University of Health Science ประเทศลาวนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของการบริการและการปฏิบัติงานภายใต้ศูนย์บริการแพทย์ทางไกลและงานธนาคารเลือดคือ Telemedicine ของเราวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมานะครับมีอาคันตุกะเดินทางมาจาก The Pediatric European Network for Infectious Disease ครับหารือเรื่องความร่วมมือโดยเฉพาะความร่วมมือด้านการวิจัยเกี่ยวกับโรคติดเชื้อในเด็ก นอกจากที่ผมได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลและหน่วยงานที่ได้รับรางวัลในวันสถาปนาคณะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ก็ยังมีบุคลากรส่วนอื่นๆที่ได้รับตัวอย่างเช่นนะครับห้องปฏิบัติการภาควิชานิติเวชศาสตร์ของเราก็ได้รับการขึ้นทะเบียนรับรองห้องแลบที่มีความสามารถเรื่อง ไอ เอส โอ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นักศึกษาแพทย์ของเราปี ห้า นะครับ ซึ่งคงจำได้นะครับว่าเราเคยมีนักศึกษาแพทย์ของเราไปแข่งรายการเดอะโบนแล้วก็ได้รับอันดับที่ สาม ซึ่งเห็นในช่องทีวีอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นนักศึกษาแพทย์ปี ห้า อีกกลุ่มหนึ่งครับ ได้รับรางวัล Travel Award for Young Investigator นะครับในการประชุมวิชาการครั้งที่ แปดสิบเจ็ด นะครับของ Japanese Society of Hematology ซึ่งงานวิจัยของนักศึกษาแพทย์ชื่อพีรพลมโนพักและเพื่อนๆนะครับ โดยมีที่ปรึกษาคืออาจารย์นนทกรหันตกูล จากอายุรศาสตร์ท่านเป็นที่ปรึกษาให้ศึกษาเรื่องของผลการบำบัดด้วยฮอร์โมนสตรีต่อการแข็งตัวของเลือด และผลการทดสอบสมรรถภาพการห้ามเลือดโดยรวมในสตรีข้ามเพศชาวเอเชีย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยนะครับเขาจัดงานเกี่ยวกับนวัตกรรม ในเวทีนวัตกรรมนานาชาติ เราเรียกว่ากิจกรรม อี โม Day ก็มีโอกาสได้เข้าไปรับรางวัลผลงานเด่นๆ อยู่ทั้งหมด สี่ เรื่องครับ เรื่องแรกก็เรื่องของน้ำยารักษาสภาพศพโดยท่านศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษแพทย์หญิงผาสุข ส่วนที่ สอง เป็นรางวัลไอโซฟลาวิน nutraceutical รูปแบบรับประทาน คุณอาจารย์หมอที่ได้รับรางวัลนี้คืออาจารย์รองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ณัฐ คูณรังสีสมบูรณ์ ท่านที่สามนะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดรมิ่งขวัญนาตกัวทุ่งนะครับ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชวิทยานะครับ ท่านก็ได้ส่งผลงานไปประกวดที่ชื่อว่า Topical Genistein Nutraceutical Product ท่านสุดท้ายท่านที่สี่นะครับก็ได้รับรางวัลนะครับจากงาน International Warsaw Invention Show นะครับเป็นสารสกัดจากสมุนไพร สาม ชนิด จากพุทราจีนนะครับขิงแล้วก็เห็ดหูหนูดำนะครับอันนี้เพื่อรักษาภาวะหลอดเลือดตีบ โดยเฉพาะหลอดเลือดที่สมองนะครับ ผู้ที่ส่งผลงานนี้เข้าไปคือผู้ศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ตันประเวศท้ายที่สุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับมหาวิทยาลัยจัด ซี เอ็ม ยู เค เอ็ม Day Award นะครับซึ่งในงานนี้ก็ได้มีการประกวดเรื่องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ต่างๆ ที่อยู่ในองค์กรแล้วเอาไปแลกเปลี่ยนกันครับโดยครั้งนี้เนี่ยมีคนส่งผลงานเยอะมากนะครับประมาณ สองร้อย กว่าผลงาน ก็มีทีมงานจากฝ่ายการพยาบาลไปรับมาหลายรางวัลเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเช่นนะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเลยนะครับก็คือศูนย์การเรียนรู้ด้านจริยธรรมทางการพยาบาลนะครับโดยคุณอธิษฐานนะครับสุมานเจริญ พูดเกี่ยวกับเรื่องของทีมที่เกี่ยวกับจริยธรรมทางการพยาบาลฝ่ายการพยาบาล นอกจากนี้ก็จะมีรางวัลอื่นๆที่ได้กลุ่มรองชนะเลิศนะครับ เช่นรางวัล Care Connect อุปกรณ์ทางขยายม่านตานะครับ Iris Retractor งาน Baby Fix Pad นะครับโอบกอดหนูปลอดภัยไม่ถ่ายเอ็กซเรย์ซ้ำ ผลงานเทเลก้าวไกล ส่งต่อความห่วงใยให้บุคลากรนะครับ และท้ายที่สุดก็รางวัล Zero Pressure Injury in โอ พี ดี อี อาร์ นะครับ การพัฒนาแนวทางความปลอดภัยในการป้องกันแผลกดทับในห้องฉุกเฉินนะครับ นี่เป็นเรื่องราวดีๆ จากคณะแพทยศาสตร์นะครับ กิจกรรมที่ผ่านมาในรอบเดือนตุลาคม มีทั้งเรื่อง เอ็ม โอ ยู มีเรื่องการระดมทุน มีเรื่องของการประกาศเกียรติคุณกับผู้ที่รับรางวัลต่างๆ มากมายทีเดียวครับ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปกับ MED CMU เล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ